กลางดอยน้อยใหญ่ที่สลับเรียงสวยงามแจ่มตาสมชื่อดอยม่อนแจ่มที่เชียงใหม่เคยเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่นเมื่อหลายสิบปีที่แล้วซึ่งลุงหลือพ่อเฒ่าชาวม้งวัย แปดสิบสี่ ปีบอกว่าเกิดที่นี่ก่อนจะประกาศเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด และโครงการหลวงขอใช้ประโยชน์ สองพันห้าร้อย ไร่ให้ชาวบ้านปลูกพืชผักแทนฝิ่น
เมื่อก่อนโอ้ตุก ผักก็กินกับผักนั่นนะ กินกับข้าวกับผักนั่น คนสมัยก่อนอย่างพ่อลุงนี่อย่างพอใจไม่ยิงมาเนี่ยมันมาใจตุ้ยอย่างนี้คนผอมผอม
ราวปี ห้าสอง ม่อนแจ่มเริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว อีก สาม ปีต่อมาพื้นที่ สองพันห้าร้อย ไร่ของชาวบ้าน สามพันแปดร้อย คนที่เคยปลูกผักเริ่มสร้างที่พักเป็นอาชีพเสริมและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนแจ่มขึ้นเมื่อปี ห้าเจ็ด ขึ้นมาควบคุมดูแลโดยใช้ระบบตระกูลแซ่จึงยากจะขยายพื้นที่ได้เพราะแต่ละครอบครัวใช้ที่ดินของตระกูลร่วมกันแบบกงสีแต่แยกการบริหาร อย่างม่อนวิวงามซึ่งมีพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ มีบ้าน ยี่สิบสอง หลัง เต็นท์ แปดสิบ หลัง แต่เป็นของแม่และลูกรวม ห้า คน หลานอีก สิบสอง คน
ควบคุม การเติบโตของที่นี่กลุ่มวิสาหกิจจะควบคุม โดยใช้ระบบ แส้ควบคุมหรือว่าภายในนะครับก็คนหนึ่งถือครองใช่ครับเป็นตระกูลแล้วก็ถือครองคนหนึ่งไม่เกินห้าหลัง ถ้าเป็นเต็นท์นะครับ บ้านพักก็สองสามหลัง
ชาวบ้านยังทำการเกษตรทั้งปลูกพืชผักและไม้เมืองหนาวแต่ปฏิเสธไม่ได้รายได้จากการท่องเที่ยวดีกว่าเฉพาะช่วง สี่ เดือนหน้าหนาวบ้านและเต็นท์กว่า หนึ่งพันสองร้อย หลังสร้างรายได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านบาทแต่หากคำนวณจากการจัดเก็บค่าบำรุงวิสาหกิจชุมชนเต็นท์หลังละ หนึ่งพัน บาทต่อปีบ้านหลังละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปีมูลค่าเงินสะพัดที่นี่อาจจะสูงกว่าปีละ หนึ่งร้อย ล้านบาท
ดูจากสภาพเศรษฐกิจทั่วไป ที่ช่วงที่รัฐบาลมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับก็ผมคิดว่าน่าจะขึ้นหลักนั้น
หลักร้อย
ใช่ครับ
นั่นทำให้กลุ่มทุนใหญ่จับจ้องม่อนแจ่มทั้งขอร่วมทุนและขอซื้อที่ไม่เว้นแต่ละวันบางรายถึงขั้นให้ชาวบ้านกรอกตัวเลขเองแต่ชาวบ้านยืนยันวิถีชาวม้งไม่ขายที่บรรพบุรุษกินและไม่ยอมเป็นตัวแทนใครเพราะอยากให้เป็นมรดกลูกหลาน
เขาบอกให้เจ้าของเสนอตัวเลขไปเลย ครับ
ให้กรอกตัวเลขเองเลย
กรอกตัวเลขไปเลยเจอกลุ่มทุนใหม่ๆหรือว่ากลุ่มทุนใหญ่ๆนะครับที่นำเสนอว่าอยากจะทำตลาดบน แล้วก็ขอเข้าร่วมทุนด้วยโดยอยู่เบื้องหลังแต่ นะครับที่นี่กลุ่มวิสาหกิจหรือว่าจิตสำนึกของพวกเราอ่ะอยากจะ จัดการตัวเองแล้วก็ รับแขกประมาณนี้ครับ
นั่นเป็นสิ่งที่ชาวบ้านม่อนแจ่มยืนยันไม่มีการรุกป่าขยายพื้นที่เพิ่มหรือซื้อขายเปลี่ยนมือที่ดินพร้อมพิสูจน์ข้อกล่าวหาตามข้อเท็จจริงรวมทั้งพร้อมจะปรับตัวหากต้องลดจำนวนบ้านพักลงเพื่อให้ม่อนแจ่มสวยงามและยั่งยืนมนตรีตระกูลสมบัติสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน